คำตอบทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมคอมเมนต์เดียว เปิดคำตอบจากเหล่าดารา แห่เข้ามาตอบหลากหลาย หลังถูกถามว่ายังเชื่อมั่นในรัฐบาลประยุทธ์หรือไม่ ดาราเข้ามาตอบมากมาย ทั้งแตงโมภัทริดา พลอยเชอร์มาน อ๋อมสกาวใจ แต่คำตอบที่เด็ดที่สุดคือ ของทูลกระหม่อม ท่านทรงตอบว่าอย่างไร ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ ถือเป็นบททดสอบอย่างดีกับฝีมือการจัดการปัญหาของรัฐบาล ทั้งเรื่องการเยียวยาด้านเศรษฐกิจ การจัดหาวัคซีนและอื่นๆ ดูเหมือนว่ายิ่งนานวันเข้า การตัดสินใจและมาตรการต่างๆหลายครั้ง ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เกิดข้อผิดพลาดมากมาย ทั้งการจัดหาวัคซีนที่ล่าช้า และไม่หลากหลาย จนทำให้เกิดการระบาดในระลอกที่สี่ โดยไม่มีทีท่าว่าเหตุการณ์จะดีขึ้น การเร่งฉีดวัคซีนเพื่อเปิดประเทศ ที่แม้จะให้คำมั่นว่าเปิดประเทศใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่การเร่งฉีดนั้นยังไม่เร็วพอ รวมถึงการเยียวยาคนที่ต้องตื่นมาแย่งกัน จนทำให้ล่าสุดไทยรัฐออนไลน์ได้เปิดโพลถามว่าคุณยังเชื่อมั่นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ อย่างไรก็ตามในโพลนี้ได้มีเหล่าดาราออกมาให้ความเห็นกันอย่างคับคั่ง ตั้งแต่กระแตอาสยามที่บอกว่าตนไม่เชื่อในรัฐบาลประยุทธ์เลย ไม่มีเลย บ้านเมืองไม่ดีขึ้นตลอดเจ็ดปี หรือต้นธนสิทธิ์ที่บอกว่าบริหารประเทศเหมือนเล่นขายของ ถ้าไม่ถนัดให้คนอื่นทำ โรคระบาดมาสองปีชัดเจนมากๆว่าคุณจัดการไม่ได้ หรือบอยสิทธิชัยที่บอกว่าตนไม่เคยเชื่อและไม่มีวันเชื่อออกเถอะครับ นอกจากนี้ยังมีอ๋อมสกาวใจที่บอกว่าไม่เคยเชื่อ เพราะบริหารประเทศได้ล้มเหลว แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้สักอย่าง ไม่ยอมรับผิดโทษประชาชน และพลอยเชอร์มานก็พูดเหมือนกันว่าท่านได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าท่านบริหารประเทศได้ล้มเหลว พังพินาศอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างไรก็ตามคำตอบที่ดูจะมีคนสนใจมากที่สุดก็คือคำตอบของหม่อมหลวงปิยพัฒน์ ภิรมย์ภักดีที่บอกว่าไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อมาสองปีกว่าแล้ว และคำตอบในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาที่ตรัสว่าเหนื่อยเพลีย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไวรัล